สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 18 กันยายน 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,527.57 จุด ลดลงไป 14.46 จุด หรือว่าติดลบไป 0.94% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 43,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ธนาคาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อาหาร ค้าปลีก การเงิน ขนส่ง ปิโตรเคมี และก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ True ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.72% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 66 นี้จะพลิกมามีกำไรได้ หลังจากเข้าช่วงของ High Season นอกจากนี้ก็ยังได้เข้าคำนวณในดัชนี FTSE Index Large Cap อีกด้วย ทางด้านของ NYT ราคาหุ้นยังคงขึ้นได้ต่อเนื่อง วันนี้บวกขึ้นไปอีก 4.37% ก็ยังคงได้รับ sentiment เชิงบวกมาจากการที่รัฐบาลนั้นมีการเดินหน้าแพ็กเกจ EV 3.5 รวมทั้งศรีลังกานั้นมีการยกเลิกห้ามนำเข้ารถบรรทุกจากต่างประเทศ ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนตลาดส่งออกรถยนต์ไทย ทางด้านของสกายราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.42% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเติบโตได้โดดเด่นรับกับช่วงของไฮซีซั่นการท่องเที่ยวนอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งบริษัทย่อยที่มีชื่อว่าเมทเทียในการต่อยอดเมกะโปรเจกต์อสังหา ทางด้านของสามารถราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.61% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเติบโตได้ดีกว่าครึ่งปีแรก โดยคาดว่าจะมีการเข้าประมูลงานใหม่จำนวนมาก ซึ่งก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ที่ 30% ส่วนทางด้านของ SCM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.15% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีการขยายตลาดเครือข่าย และก็รุกไปยังธุรกิจ New S-Curve มากขึ้น ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ B-Grim ราคาหุ้นติดลบไป 3.88% ก็ยังคงได้รับแรงกดดันมาจากประเด็นข่าวที่ผู้ประท้วงนั้นมีการยกระดับการหยุดงานในโรงงานผลิต LNG ของออสเตรเลีย ทางด้านของ GPSC ราคาหุ้นติดลบไป 3.47% ก็ยังคงได้รับแรงกดดันมาจากประเด็นที่ทางด้านของครม.นั้นเห็นชอบในการลดค่าไฟงวดใหม่ของเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนี้ในอัตราที่ไม่เกินหน่วยละ 3.99 บาท ทางด้านของฮาน่าราคาหุ้นติดลบไป 4.08% SMT ติดลบไป 5.38% ก็คาดว่าปรับลงแรงตามหุ้นเทคของสหรัฐที่วันศุกร์ที่ผ่านมานั้นมีการร่วงลงมา ทางด้านของ ITD ราคาหุ้นติดลบไป 4.67% ก็คาดว่าจะรับเซนติเมนต์เชิงลบมาจากประเด็นที่รัฐบาลนั้นมีการพิจารณาเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรง 400 บาทต่อวัน ทางด้านของ CPW ราคาหุ้นติดลบไป 5.03% ก็คาดว่าเป็นการ Sell on Fact การออกมาหลังจากที่ Apple นั้นมีการเปิดตัว iPhone 15 ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางด้านของ MTC ราคาหุ้นติดลบไป 3.13% สวัสด์ติดลบไป 2.69% ติดล้อติดลบไป 2.27% NCAP ติดลบไป 3.91% ก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงลบซึ่งกดดันมาจากข่าวที่นายกนั้นมีนโยบายที่จะพักชำระหนี้ผ่อนรถแล้วก็บัตรเครดิต ทางด้านของสบายเทคโนโลยี ราคาหุ้นติดลบไป 4.35% SB Next ติดลบไป 8.04% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรก่อนออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ปรับขึ้นไปมาก เช่นเดียวกับทางด้านของกลุ่มบริษัท J-Mart อย่าง J-Mart ติดลบไป 2.60% JMT ติดลบไป 2.67% Singer ติดลบไป 2.13% แล้วก็ SGC ติดลบไป 3.06% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นขึ้นไปแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ